ตามเรื่องเล่าในตำนานนะคะ ก็จะเป็นว่ากันว่าจะเป็นนางฟ้านะคะ ขี่แพะลงมาเกิดนะคะ เป็นตามลักษณะปีเกิดนะคะ ที่ว่าเป็นผู้ใดมาเกิดนะคะ เป็นคนคนนี้ก็จะมีนิสัยตามลักษณะปีเกิดแล้วก็ ผู้ที่มาเกิดนะคะ
นางฟ้า
นี่ก็จะแบบปีหมานะคะ ปีจอแล้วก็เป็นยักษ์ผู้หญิงก็จะมีนิสัยแบบว่าที่ค่อนข้างจะหน่อมแนมหน่อย หน่อมแนมหมายถึงนิสัยแบบผู้หญิงอ่ะที่แบบขี้ประชด แล้วก็ขี้งอนนะจะแบบไม่ค่อยแมนอะไรประมาณอย่างนี้ จะมีลักษณะนิสัยที่คล้ายผู้หญิง
ถ้าใครทำบาปทำกรรมนะคะก็จะมาพบกับท่านยมนะคะท่านยมจะเป็นคนตัดสินนะคะว่าเราจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกนะคะทุกคนนะต้องมาพบท่านยมก่อนนะคะเราถึงจะไป
ขึ้นสวรรค์หรือลงนรก